นิทานเรื่องไก่กับแก้วมังกร ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง ยังมีไก่สองตัว กำลังหาอาหารให้ตัวเอง ไก่ตัวที่หนึ่ง เห็นแก้วมังกรก็ดีใจมาก ไก่ตัวที่สองก็เห็นแก้วมังกรเช่นกัน ไก่ตัวที่หนึ่งโมโหมากจึงพูดขึ้นว่า ข้ามาเจอแก้วมังกรก่อนนะ ไก่ตัวที่สองจึงพูดขึ้นว่าข้าก็มาเจอแก้วมังกรก่อนนะ แล้วต่างฝ่ายก็ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนถึงตอนเย็นไก่ทั้งสองตัวก็เริ่มหมดแรงต่อสู้ไก่ตัวที่หนึ่ง จึงพูดขึ้นว่าข้าว่าเรามาแบ่งแก้วมังกรกันดีกว่า ไก่ตัวที่สองจึงตอบไปว่าก็ดีเหมือนกันไก่ทั้งสองก็กินแก้วมังกรด้วยกันอย่างมีความสุข